สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่7รู้จักคริสตจักร EP ที่75คริสตจักรอยู่เพื่ออะไร ให้เรามาอ่าน1เปโตรบทที่2ข้อที่5ข้อที่9
และพวกท่านเองเป็นดังศิลาที่มีชีวิต จงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ เพื่อเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ เพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณ อันเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์ แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์
พี่น้องครับ เราได้ไข้ควงแล้วว่าคริสตจักร คืออะไรคริสตจักรคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก พระเยซูคริสต์ทรงไถ่ และพระวิญญาณบริสุทธิ์บังเกิดใหม่และทรงสถิตอยู่ภายในของเขา ฉะนั้นคริสตจักร เป็นคริสเตียน กลุ่มคน คริสเตียนที่อยู่ร่วมกันนั่นก็คือคริสตจักรของพระเจ้า แล้วเช้าวันนี้ที่เราจะมาไข้ควงคือคริสตจักรอยู่เพื่ออะไรคริสตจักรอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร หรือว่าคริสเตียนอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร เราจำเป็นต้องมาไข้ควง อาจจะมีหลายหลายคำสอน หลายหลายความคิดเห็น ไม่เป็นไรนะครับ แต่วันนี้ที่จะนำเสนอและเป็นแบ่งปันกับพี่น้องคือคริสตจักรอยู่เพื่ออะไร 1. คริสตจักรอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า การที่ พระเจ้าสร้างเรานั้น พระเจ้าสร้างมนุษย์ ก็เพื่อมนุษย์ที่จะ รู้จักพระองค์ นมัสการปฏิบัติ รับใช้พระองค์ การที่พระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ ไถ่เราหลุดพ้นจากความบาปและความตาย ให้เราเป็นบุตรของพระองค์ จุดประสงค์ที่สำคัญก็คือให้เรานมัสการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ในโรมบทที่12ข้อที่1พี่น้องทั้งหลาย ด้วยความรักของพระเจ้าเราหนุนใจกับท่านทั้งหลายว่าจงถวายตนเองเป็นสัตวบูชาที่มีชีวิตอยู่ เป็นการบริสุทธิ์ และซึ่งเป็น เรื่องที่พระเจ้าพอพระทัย การนมัสการเช่นนี้เป็นการ เป็นที่สมควร แล้วใน1เปโตรบทที่2ข้อที่5และข้อที่9ในนั้นบอกว่า พระเจ้าได้ไถ่เราในพระเยซูคริสต์ เราเป็นศิลาที่มีชีวิต ก่อขึ้นมาเป็นวิหารของพระเจ้า เพื่อให้เราถวายเครื่องสัตวบูชาฝ่ายวิญญาณ ในข้อที่9บอกว่าพระองค์เลือกเราและให้เราเป็นปุโรหิตหลวง เพื่อ จะปฏิบัติพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับคริสตจักรอยู่เพื่ออะไรคริสตจักรอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า การนมัสการของเรา ก็มีการนมัสการส่วนตัวและการนมัสการส่วนรวม การนมัสการส่วนตัวในยากอบบทที่4ข้อที่8บอกว่า เราเข้าใกล้พระองค์พระองค์ก็เข้าใกล้เรา ฉะนั้นชีวิตคริสเตียน ควรจะมีชีวิต ที่จะเข้าใกล้พระองค์โดยส่วนตัว และการนมัสการก็มีการนมัสการส่วนรวม1โครินธ์บทที่14ข้อที่23ถึง28บอกว่าถ้าคริสตจักรอยู่ร่วมกัน นั่นคือการอยู่ร่วมและนมัสการพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่19ถึงข้อที่20ในที่นั้นบอกว่า เมื่อเรา ร้องเพลง สดุดีต่อกันและกัน พี่น้องครับ ชีวิตคริสเตียนหรือว่า จุดประสงค์ของคริสตจักรที่อยู่ในโลกนี้ก็เพื่อนมัสการพระเจ้า การนมัสการของเรารวมไปถึง การที่เราเฝ้าเดี่ยวส่วนตัว ด้วยการร้องเพลง อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ และ วันอาทิตย์ เราล่วงนมัสการพระเจ้า และเราร่วมสามัคคีธรรมในกลุ่ม หรือในกลุ่มเซลล์ พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นจุดประสงค์ก็คือเพื่อนมัสการพระเจ้า ฉะนั้นให้พี่น้องทุกๆคน ให้ตระหนักถึงว่าเราอยู่เพื่อนมัสการพระองค์ ฉะนั้นการนมัสการส่วนตัวของเรา เราต้องเอาใจใส่ และเอาจริงเอาจัง ให้การนมัสการส่วนตัวของเราสม่ำเสมอคงสิ้นคงวาและมีคุณภาพ และให้เรา ให้ความสำคัญกับการนมัสการวันอาทิตย์นั่นเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันอาทิตย์ เป็นไปได้เราไม่ทำสิ่งอื่นเพราะวันนั้นเป็นวันของพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับคริสตจักรอยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ไม่เพียงแต่อยู่ในโลกนี้ ยิ่งกว่านั้น ในอนาคตเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในสวรรคสถานสืบไปเป็นนิจ 2. คริสตจักรอยู่เพื่ออะไรคริสตจักรอยู่เพื่อดำเนินการแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า เพราะ พระเจ้ามีแผนการหนึ่ง คือแผนการแห่งความรอด เมื่อพระบิดาได้ใช้พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้แผนการนี้ก็ได้ทางสำเร็จแล้ว เมื่อแผนการนี้สำเร็จ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์ก็ได้ตรัสสั่งให้เหล่าสาวก หรือว่าตรัสสั่งให้กับคริสตชน ต้องปฏิบัติหน้าที่ในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า ในมัทธิวบทที่28ข้อที่19ข้อที่20บอกว่าจงให้เราออกไปประกาศสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้เขารับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่เราสอนเจ้าทั้งหลายจงสอนให้เขาถือรักษาไว้เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายจนกว่าจะสิ้นยุค ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ คริสเตียนทุกคนหรือว่าคริสตจักรต้องอยู่เพื่อ ปฏิบัติหน้าที่ ในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า การปฏิบัติหน้าที่ในแผนการแห่งความรอดของพระเจ้านั้นเราสามารถแบ่งแยกได้ส่วนตัวกับส่วนรวม ส่วนตัวก็คือเรา ประกาศส่วนตัวเป็นพยานส่วนตัว ใน2โครินธ์ บทที่5ข้อ17ถึง19ในที่นั้นบอกว่าผู้ใดที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ พวกนั้นก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งใหม่สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่เท่านั้น ให้เราสังเกตข้อที่18และข้อที่19ที่นั้นบอกว่าพระองค์ตั้งเราให้เป็นทูตแห่งสันติภาพ เพื่อนำคนอื่นกลับมาคืนดีกับพระองค์ ฉะนั้นพันธกิจ แห่งการคืนดีนั้น เป็นหน้าที่ของคริสเตียนทุกๆคน อีกด้านหนึ่งคริสตจักรอยู่เพื่อ ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์คริสตจักรอยู่เพื่อทางการมิชชั่น และ ที่จะ ปูเปิดตั้งคริสตจักร เพราะนี่เป็นแผนการของพระเจ้า ที่จะนำวงชนสู่ราชอาณาจักรของพระองค์ เมื่อเราปฏิบัติแผนการแห่งความรอดนี้ ในนี้รวมไปถึงการประกาศ ข่าวประเสริฐส่งตัวการเป็นพยาน การอบรมสร้างสาวก การทำการมิชชั่น การปลุกเปิดตั้งคริสตจักร การอบรม นักศึกษา พระคัมภีร์หรือศาสนาศาสตร์ และการทำ พันธกิจ แห่งความเมตตาหรือความรัก ที่ช่วยเหลือ ไม่ว่าเป็นการสอนหนังสือมูลนิธิตายาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อ ทำให้แผนการแห่งความรอดของพระเจ้าสำเร็จ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ เราอยู่เพื่อ เป็นพยานพระองค์และคริสตจักรต้องอยู่เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ การมิชชั่นและ ผู้เปิดตั้งคริสตจักร 3ชีวิตของเรา อยู่เพื่อรอรับเสด็จของพระเยซูคริสต์หรือว่ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ ในวิวรณ์สุดท้าย ท่านอัครทูตยอห์นบอกว่าเราปรารถนาพระองค์รีบกลับมา และมีข้อพระคัมภีร์หลายหลายตอนบอกว่ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้น อีกด้านหนึ่งเรารอพระองค์เสด็จกลับมาอีกด้านหนึ่งเราเตรียมพร้อมที่จะไปเข้าเฝ้าพระองค์เมื่อเราจะโลกนี้ไป ฉะนั้นคริสตจักรมีหน้าที่ที่จะสร้าง ที่จะทำให้คริสตชนทุกคนที่จะชัดเจนในความรอด และเสริมสร้างเขาสามารถที่จะปฏิบัติและใช้พระเจ้าเพื่อเขาจะใช้ ของประทานของเขา จะใช้เวลา ทรัพยากรที่พระเจ้าประทาน มารับใช้พระองค์ และรอวันเสด็จของพระเยซูคริสต์ เพื่อจะไปรับรางวัลในสวรรคสถานและร่วมปกครองกับพระองค์ วันที่พระองค์เสด็จกลับมา ฉะนั้นพี่น้องครับคริสตจักรอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า สองอยู่เพื่อ ทำให้แผนการแห่งความรอดของพระองค์สำเร็จ สามรอรับเสด็จของพระเยซูคริสต์หรือเราเตรียมพร้อมที่จะกลับไปเข้าเฝ้าพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านเพื่อเราจะทำให้คริสตจักรของพระองค์ จำเริญขึ้นและพวกเราจะปฏิบัติหน้าที่ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้กับเรา จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ